นอกเหนือจากอัตราการระบายอากาศนะครับ in addition to นี่ก็ อาจจะพูดว่าเพิ่มเติมจาก อัตราการระบายอากาศนะครับ แต่ว่าภาษาไทยเราไม่ค่อยได้พูดอะไรแบบนี้เนาะ นอกเหนือจากอัตราการระบายอากาศนะครับ standard 62.1 เนี่ย ก็ยังมี ข้อกำหนดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่มันสำคัญ ต่อ IAQ นะครับ คุณภาพอากาศภายในอาคารนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ including นะครับ ได้แก่อะไรบ้าง ให้สังเกตวิธีเขียนเขาด้วยนะครับ including แล้วเวลาจะตามมาด้วย list หรือว่ารายการของสิ่งต่างๆ เนี่ยเขาก็จะเป็น colon เนาะ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ มีเรื่องการกรองอากาศนะครับ มีเรื่องการจัดการความชื้น มีเรื่องคุณภาพอากาศภายนอกนะครับ และก็การออกแบบระบบนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถที่จะ ทำตามข้อกำหนด พวกนั้น พวกนี้ได้นะครับ การที่ทำ เรื่องอัตราการระบายอากาศให้มัน เป็นไปตาม standard เนี่ยนะครับ การทำตามข้อกำหนดของเรื่องการระบายอากาศเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันมีแนวโน้มนะครับ not likely to นะมีแนวโน้มที่จะไม่ สามารถ สร้าง คุณภาพอากาศภายในอาคารที่ยอมรับได้ได้นะครับ ประโยคนี้ก็คือประมาณว่าใน standard 62.1 เนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่อง ventilation อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีแค่เรื่อง ventilation rate อย่างเดียวนะครับ มันมีเรื่องอื่นด้วย จะเป็นเรื่องการกรอง จะเป็นเรื่อง ความชื้นนะครับ จะเป็นเรื่องคุณภาพอากาศภายนอก มีเรื่องการออกแบบระบบนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถทำตามข้อกำหนดเหล่านั้นได้เนี่ย comply with นะครับ การทำตามข้อกำหนดของ การทำให้เป็นไปตามข้อกำหนดในเรื่อง ventilation rate อย่างเดียวเนี่ย to be not likely to นะครับ to be not likely to ก็คือ มีแนวโน้มที่จะไม่นะครับ มีแนวโน้มที่จะไม่สามารถ ให้ คุณภาพอากาศภายในอาคารที่ยอมรับได้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ nonetheless กฎหมายอาคารหลาย ๆ ฉบับเนี่ยนะ ก็ยังคงรับไปแค่ ข้อกำหนดด้าน การระบายอากาศเท่านั้นนะข้อกำหนดด้านอัตราการระบายอากาศเท่านั้นนะครับ โอเค อันย่อหน้านี้ก็คือไอเดียก็ประมาณว่า เรื่อง IAQ อ่ะเรื่อง Standard 62.1 มันไม่ได้มีแค่เรื่อง ventilation rate นะ มันมีเรื่องอื่นด้วย แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะ กฎหมายอาคารหลาย ๆ ฉบับเนี่ยก็ adopt ก็คือรับเอาไปเฉพาะเรื่องของข้อกำหนดด้านอัตราการระบายอากาศเท่านั้นนะครับ